คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้ผมมาอยู่ที่หน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับทางด้านของหุ่นยนต์แพทย์อัจฉริยะ ทั้งสองตัวนี้หน้าตาหลักการทำงานเป็นยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านคณบดีกันครับ เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่กับท่านคณบดีเรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ได้มาท่านเดียววันนี้มาพร้อมกับสมาชิกต้องบอกว่าเป็นผู้ช่วยทีมแพทย์เหมือนกัน2ตัวนี้เลยนะฮะอาจารย์ถามหน่อยครับผมที่มาที่ไปของเจ้าหุ่นยนต์2ตัวนี้ยังไงฮะ
ครับก็เรามีทางซ้ายทางขวาของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
DoctoSight
หนึ่ง
1นะครับ DoctoSight เนี่ยมาจาก Doctor Sight Sight ที่แปลว่ามองเห็น
ครับ
ก็คือ
อ๋อฮะ
ตัวนี้จริงๆเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อที่จะทำงานเรื่องถ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า telemedicine
เป็นการสื่อสารกัน
หรือว่าโทรเวชก็คือคุณหมอกับคนไข้อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันหรือตรงหน้าด้วยกัน
อ๋อ ฮะ ครับ
อาจจะอยู่ห่างกันไปเลยหุ่นยนต์ก็จะเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆว่าคุณหมอก็จะคุยผ่านหน้าจอเห็น
อืม
คนไข้คนไข้ก็จะคุยมองเห็น คุณหมอ
ครับ
แลกเปลี่ยนกันได้ แล้วก็ถ้าแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับก็
อย่างตัวที่สองนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่จริงๆมีฟังก์ชันหรือการทำงานเนี่ยลักษณะ แบบเดียวกันก็มีแต่ว่าไม่ใช่จุดที่เน้นเราจะเห็นได้ว่าจอนี่เล็กกว่า
ครับ ครับ
นะครับ ตรงนี้จะเป็นเชิงเรื่องการสื่อสารกับผู้ใช้ ประเด็นหลักจริงๆเลยของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้คือเอาไว้ขนเรื่องของยา
อืม
นะครับ เวชภัณฑ์ในโรงพยาบาล ซึ่งเราดูปัจจุบันนี้ทุกวันนี้เราอาจจะมีพนักงานเจ้าหน้าที่
อ๋อฮะ เดินเข็นไป
ขนยาไปเข็นไปเข็นมานะครับ
ฮะ
จุดอ่อนของการทำงานตรงนั้นเนี่ยก็คือแน่นอนเราใช้คนเพิ่ม ถัดไปก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการขนย้ายเจ้ายาเนี่ยอาจจะไปส่งผิดที่ผิดคน
ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม ครับ
ถ้ามองข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะลอง
อาจจะมีตู้อ๋อนี่เคลื่อนไหวได้นะฮะเราลองหมุนนะครับ
หมุนดูนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตู้ลักษณะ ซึ่งจริงตัวหุ่นยนต์เนี่ยถูกออกแบบที่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงเจ้าตู้นี้ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ตู้อาจจะเป็นลักษณะตู้ที่มีควบคุมอุณหภูมิคล้ายๆตู้เย็น
อืมครับ
ที่อุณหภูมินั้นๆ หรือจะเป็นตู้ที่ เป็นการล็อกอันนี้จริงๆมันมีเรื่องของความปลอดภัยด้วยว่าไม่ใช่ทุกคนเดินมาปุ๊บมาเปิดตู้ได้
ครับ เปิดได้เลยนี่ไม่มี
แล้วก็เจ้าตัวหุ่นยนต์เองที่สำคัญเลยเนี่ยไม่ต้องมีคนมาเดินบังคับอยู่
ครับ
นะครับเพราะหุ่นยนต์เองเนี่ยเริ่มต้นก่อนเลยจะมีความอัตโนมัติ เดี๋ยวถ้าเราหมุนหน้ากลับมานะครับ ก็คือเจ้าหุ่นยนต์เองก็จะมีพวกเรื่องเซ็นเซอร์อะไรต่างๆที่มันจะช่วยในการนำทาง
ครับ อืม
หุ่นยนต์เนี่ยก่อนจะใช้งานไม่ใช่อยู่ดีๆ เราส่งหุ่นยนต์นี้บอกอ้าวให้โรงพยาบาลนี้ไปแล้วได้ใช้เลย จริงๆแล้วต้องมีการไปเตรียมความพร้อม
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่า ไป survey ก่อนแผนที่ของพื้น
อืม มันจะเป็นแบบนี้ขึ้นแผนที่แบบนี้
ทางต่างๆเนี่ยมันจะถูก survey แล้ว
อ่า ครับ
จากนั้นเสร็จจะบันทึกไว้ก่อนเลยคราวนี้หุ่นยนต์เองก็จะรู้ว่า
อืม ครับ
ฉันอยู่ตรงไหน
ครับ
จะไปที่ไหนคนสั่งปุ๊บมันก็ไปได้ถูก
อืม
มันอาจจะสื่อสารกับลิฟต์
ครับ
ติดตั้งระบบ IoT เพิ่มลิฟต์ก็สามารถจะ เปิดปิดให้เจ้าลิฟต์เจ้าหุ่นยนต์เข้าลิฟต์ไปชั้นนั้นชั้นนี้ได้ด้วย
ไม่ต้องมีคนยืนประกบเลยนะครับ
ไม่ต้องมีคนยืนเลยแล้วก็มีพวกระบบป้องกันว่าถ้ามีคนเดินขวางหรืออะไรจะชนไหมมันจะหลบหลีกได้
อ๋อหลบอัตโนมัติณตอนนี้เองต้องมีการพัฒนาต่อยอดยังไงและนำไปใช้จริงหรือยังฮะ
ครับ หุ่นยนต์พวกนี้ถูกออกแบบมาให้ฟิตกับอันแรกก่อนมาตรฐานของอาคาร
อืม
มันจะมีทางลาดทางโค้งมีธรณีประตูอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันทำงานกับพวกมาตรฐานอาคารได้ เสร็จก็เป็นมาตรฐานของตัวหุ่นยนต์เอง
ครับ
ต้องใช้งานได้มีเรื่องความปลอดภัย
อืม
นะครับมาตรฐานสากลที่ยอมรับได้
ครับ
ไม่งั้นถ้าเราจะให้ไปใช้ในโรงพยาบาลจริงๆซึ่งเกี่ยวข้องกับการดูแลคนและการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเรื่องของมาตรฐานเป็นเรื่องสำคัญมากตอนนี้ก็
อืม
ดำเนินการมาจนถึงขั้นสุดท้ายละที่เรากำลังจะต้องดำเนินตัวนี้เนี่ยฟิตกับมาตรฐานทุกอย่างนะครับจะต้องผ่านกระบวนการเพื่อรับรองนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังจะทำเพิ่มอีกอย่างละ5ตัว
ครับ อืม ครับ อืม
นะครับตรงนี้เองเนี่ยจะได้นำไปใช้จริงในโรงพยาบาลเพราะการจะผ่านมาตรฐานนอกจากทดสอบก็ต้องมีการเก็บเรื่องของผลการใช้งานอะไรต่างๆด้วยครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มีโรงพยาบาลที่จะนำไปใช้จริงอยู่แล้วนะตอนนี้
ครับ ก็จริงๆแล้วงานวิจัยตรงนี้เนี่ยเริ่มมาจากโจทย์ฝั่งความต้องการของโรงพยาบาล
อ๋อฮะครับ
นะครับก็แน่นอนว่าพอในมหาวิทยาลัยมหิดลเราเองเนี่ยเราก็มีการสื่อสารกับแพทย์พยาบาลแล้วก็จริงๆแล้ว
ครับ
นอกมหิดลเองก็มีโรงพยาบาลหลายที่มา
ครับ
หารือกับเราในความต้องการตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่ายแล้วครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมฮะอนาคตอันใกล้นี้เราจะได้เห็นเขาเรียกว่าผู้ช่วยแพทย์อัจฉริยะของจริงและที่สำคัญเนี่ยทุกอย่างทำมาเพื่อความปลอดภัยหลังจากนี้เป็นต้นไปในเมื่อโลกของเรายังไม่มีวัคซีนในการป้องกันโควิดแน่นอนฮะเรื่องของความปลอดภัยแพทย์สำคัญที่สุดเจษฎาอยากจะบอกต่อนั่นเองครับ